มาร์กี้บิวตี้กูรูคอนเทนต์ศัลยกรรมที่ทำให้ทุกคนสวยปังไม่พังแน่นอนค่ะ หลายๆคนนะคะถามว่าศัลยกรรมกับมาร์กี้บิวตี้กูรูจะแนะนำยังไงนะคะ กี้ก็จะเลือกแต่ละคนก่อนนะคะว่า แต่ละคนอยาก taste ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น taste เกาหลี taste ฝอหรือสำหรับสายฝอนะคะ กี้ก็จะไม่แนะนำให้ทำโครงหน้านะคะ แนะนำส่วนที่แบบว่าทำให้หน้าดูละมุนขึ้นอย่างเช่นโหนกคิ้วทำตาสองชั้น ดึง foxy eye สายฝอนะ ส่วนมากก็จะทำหน้าผากบนซีเมนต์ไม่นูนมากนะคะ ส่วนสายเกาหลีก็จะเป็นหน้าผากนูนมากๆหน่อยหนึ่งนะคะ อย่างเช่นเคสน้องฟ้าใสนะคะ มีเลาะสารเหลวที่หน้าผากนะคะเสริมหน้าผากด้วยปูนซีเมนต์นะคะ แล้วก็มีกอโหนกคิ้วนะคะ ยุบโหนกแก้ม ตัดกราม แล้วก็วีไลน์คางนะคะ แถมยังมีตาสองชั้นด้วยนะคะ ไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ แถมยังมีวีเนียร์อีก 20 ซี่นะคะ บอกได้เลยว่าจึ้งมากๆแม่ศัลยกรรมกับมาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ เทสเจ๊กเทสฝอยังไง ว้ามเลยสำหรับใครที่สนใจทำศัลยกรรมนะคะ ก็ติดต่อมาร์กี้บิวตี้กูรูได้นะคะ ที่ Line @npf6005f หรือว่า Line @beautyguru1 นะคะ